สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับสามทิดชาแนลเฒ่าตะเขียวตะเอวยังหนุ่มสวัสดีครับผม ครับช่วงสายๆห้าโมง ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าทง กับบรรยากาศ เย็นๆร่มๆครับร่มหนาวร่มหนาวรู้สึกว่ามื้อนี้สิอากาศสิเย็นก็ ทุกมื้อที่ผ่านมาครับ ก็ตามที่กรมอุตุเพิ่นแจ้งเตือนมาแล้วครับอากาศมันก็สิค่อยเย็นลงเรื่อยๆมื้อละองศาสององศาเนาะครับ ช่วงเช้าบ่มีลมดอกแต่ว่าตอนนี้มีลมแล้วครับนี่ ครับก่อนอื่นสายๆมื้อนี้ก็เป็นสายๆวันที่ ยี่สิบเนาะครับ ยี่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ กับ สวยสายวันพระพี่น้อง วันพระหรือว่าวันศีลเนาะครับ สามทิดออกมาตรวจมาตรวจสอบเบื้องเขาครับออกมาเบื้องเขาพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮากะ เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วครับสามทิดบ่ได้ออกมาสองมือออกมา ที่นี่ทงหน้านี่ เริ่มสิ บางหูบางตาแล้วครับเพราะว่า ชาวนาเฮาก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ว่าอันนี้นี่ข้าวสามทิดนี่สิสิบ่ทันเกี่ยวครับถ้าเป็นถ้าสิเกี่ยวก็สิเป็นข้าวเจ้าเด้อ เพราะว่าข้าวเจ้ามันสิแก่กว่านี้ อันนี้เอาไว้ถ้าเกี่ยวพร้อมกันกับ หน้าข้างบนพุ่นครับหน้าพี่สาวหน้ายายนาง ตอนแรกก็บ่ได้นัดรถดอกครับรถที่เคยเกี่ยวน้ำเพิ่นทุกปีนั่นละ รถญาติรถพี่น้องนี่ละ บัดที่นี่ รถมัน บ่สบาย ก็เลยได้ซ่อมได้แซมก่อน แล้วขั้นน้อยเพิ่นเอามาเพิ่นก็ไปเกี่ยวอีกเจ้าหนึ่งครับมันบ่ทันได้แล้วนี่หน้าข้างกันนี่เพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับ เพิ่นมาเกี่ยวจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน อยู่ฝั่งนี่ประมาณที่มองเห็นอยู่ประมาณ สองสาม คันครับรถเกี่ยวปีนี้รถเกี่ยวมาหลายครับ เฉพาะอยู่แถวบ้านสามทิดนี่ก็หลายคันแล้วสี่ห้าคันแล้วแล้วก็รถเกี่ยวที่เพิ่นเคยมาทุกปีนะครับเพิ่นมาจากทางภาคกลางพุ่นละ มันก็มี คนแถวบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเพิ่นหาเพิ่น พามา เพิ่นเคยมาทุกปีนั่นแหละอีกหลายคันอยู่ครับ เกือบสิบเป็นสิบพุ่นละ แต่นับได้ตอนนี้อยู่น้ำทงหน้านี่ครับ อยู่ฝั่งนี่กับประมาณ ที่แนมเห็นนะครับสามคัน อยู่ฝั่งนี่อีกสามครับอันนี้รถใหญ่เลยพี่น้องว่าถ้ารวมรถน้อยรถสมเด้ มันสิมีรถคันหนึ่งครับเพิ่นมาประจำอยู่นี่ได้ประมาณ สี่ห้ามือแล้วล่ะ เพิ่นลงมาเกี่ยวก่อนหมู่ของป้าตุ๊กก็เกี่ยวแล้วเด้ นี่นี่หน้าตรงนี้เพิ่นก็เอารถ รถรถคันนี้สิสิอยู่บ้านติดกันนี่ครับ คันคันนี้สิอยู่บ้านสามทิดคันเสียงเสียงเกี่ยวอยู่ไกลๆนี่ป้าขึ้นไปเบิ้งข้าวเจ้าพุ่นสามทิดก็ขี่รถผ่านมาแล้วล่ะเลยลงมาเบิ้งข้าวเหนียวก่อน อยากให้มันแก่กว่านี้จังน้อยครับแต่ว่าถามว่ามันพอเกี่ยวไปมันก็พอแล้วล่ะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่มีหม่องตากหม่อง หม่องยายครับ คือลาน ลานปูนอยู่วัดนะครับกับอยู่ลานกีฬาตอนนี้คนกับตากเริ่มเต็มแล้วครับ แต่ว่าสามทิดก็บ่ได้ขึ้นยากปานใดดอกเพราะว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวหลายเนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นนั่นล่ะเฮาเฮ็ดอ้อยนำข้าวเหนียวก็บ่หลายดอกยี่สิบ สามสิบถุง ข้าวเจ้าก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบถุงเนาะครับ ป้าเฮาขึ้นไปพุ่น เมื่อนี้รถมาหลายมาจากทางบ้านใกล้ๆกันบ้านชิดติดกันนี่ครับ ก็เพราะว่า มันเป็นวันพระเนาะพี่น้องเนาะมันกะบางบ้านเพิ่นถือเพิ่น เพิ่นถือเพิ่นนั่นนี่มาตั้งแต่ใดเท่าใดเพิ่นก็สิบ่เฮ็ด บ่บ่บ่เฮ็ดกิจกรรมหยังนะครับ ถ้าบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าสิบ่เฮ็ดเวียกนะครับสิสิบ่ทำการทำงานแม้กระทั่งซักผ้าซักหยังนี่เพิ่นก็บ่ให้ซักเนาะครับถ้าเป็นวันศีลวันพระ เราก็กะเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังจังซี่เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดเนาะครับให้ว่าบ่ให้ทำกิจกรรมแล้วครับบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นก็เลยต้องมาเกี่ยวทางบ้านที่เพิ่นบ่ บ่ถือบ่เคยเฮ็ด แบบนี้มานะครับก็คือบ้านสามทิดนี่ล่ะวันศีลวันพระเพิ่นก็บ่ได้ถือครับบ้านสามทิดเพิ่นก็เลยมาเกี่ยวรถมันก็เลยหลายมื้อนี้ นี่นี่รถ นี่รถคันนี้ รถคันนี้เป็นรถบ้านของบ้านสามทิดเองครับ รถแม่ป้านี่แหละ รถ ของ พี่สะใภ้ ของลุงยัดครับรถญาติลุงยัดนั่นแหละ นี่ช่วงนี้ว่าท่านได้เกี่ยวครับนี่ช่วงนี้มันเกี่ยวมาแล้วนี่นี่นี่ นี่ นี่ยังตะของสามทิดนี่มันติดถนนหนทางนี่ครับว่าสิฟ้าวเกี่ยวอยู่มันจะอายเพิ่น ไปไปเบิ้ง เพิ่นเอาเขาเทใส่รถ มันเต็มอุ้มแล้ว หัวก็ว่าสิเอาขึ้นบ้านประมาณมื้ออื่นเช้านี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ตรงหน้าผุนมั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 นหนาว นี่มันมาเอาเขาใส่รถ เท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 ใส่รถ พุ่นขั้นหนึ่งอยู่ไกลพุ่นพุ่นขั้นหนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับ นี่รถคันนี้เพิ่นเพิ่งออกได้ประมาณ สองปีครับเพิ่นเพิ่งเอามาได้ประมาณสองปี ปีนี้นะจะเข้าปีที่สามครับ อ่า รถนี่เป็นรถรุ่นกลางครับ มันออกมือแรกเลยครับบ่แม่นออกมือสองเพิ่นออกมือแรกเลย โอ้ยขี้ฝุ่นไหม เขาหน้าตรงนี้มันล่มหลายครับ มันล่มหลาย มันต้องมีคนยางน้ำกลนรถเกี่ยวนะครับ มาพากันมาเครื่องรถ เอาเหนียวบ่ บ่เต็มปานใดเพราะว่ามันหมดแล้วครับมันมันมันหลายเจ้า มันหลายเจ้าครับ นี่นี่พี่น้องเบิ้งมุมสูง นี่เพิ่นเกี่ยวเบิ่แล้วนี่ แล้วแล้วบัดนี้เพิ่นสิไปเกี่ยวอีกเจ้านึงครับบัดนี้ พี่น้องกันนั่นล่ะเพิ่นแบ่งกันเป็นข้องเป็นข้องเป็นล็อกเป็นล็อกครับถามแล้วว่าอีกคิวยาวอยู่ ว่าสิให้เกี่ยวของสามทิศให้บ่บ่ท่านไปรัดคิวเพิ่นดอกพี่น้องบ่บ่ฟ้าวหรอก คันไหนมาใกล้ก็สิเอาคันนั้นล่ะ ส่วนเพิ่นเก็บปลาขวานข้างกันแท้ น้ำก็บ่ทันแห้งหมดเด้คนเกี่ยวนี่ ไป ส่งสีสีหิวเขาแล้วมันสิเที่ยงแล้วบ่แม่นสิเที่ยงดอกเที่ยงพอดี นี่ของสามทิศก็มีซ้ำนี่ล่ะเขาเจ้านี่ ถ้ารถคันไหนมาใกล้ก็สิเอาคันนั้นล่ะครับ บ่ได้ว่า จองเจ้านั้นเจ้านี่ไว้ดอก ถ้าเขาบ่ได้เกี่ยวมือนี้กับมือมืออื่นก็เกี่ยวได้ครับ ฝุ่นคันหนึ่งฝุ่นกำลังเทเขาอยู่ ฝุ่น แม่ผู้ใหญ่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับเพิ่นเกี่ยวมือเอา ผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านครับ เพิ่นอนุรักษ์เพิ่นเกี่ยวมือเกือบทุกปีนั่นแหละ เขาเพิ่นบ่หลายนำ นี่เจ้านี่เพิ่นเกี่ยวก้อนหมู่ครับนี่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ต้นปี เขาเพิ่นงามครับเพิ่นเลยเกี่ยวก้อนหมู่จังซี่เหลือแต่ของสามทิศก็สิได้เกี่ยวตัวพี่น้อง ของปลาตุกก็เกี่ยวแล้วแหมของหน้า พ่อลุงหน้าอีตาอยู่ติดสะพานเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว มื้อนี้นี่เกือบเกือบสี สีโล่งพุ่นละครับธงหน้าธงนี่ เกือบทุกเจ้า บางเจ้าก็สิบ่ทันได้เกี่ยว มืออื่นรถเกี่ยวก็สิบ่หลายซ้ำนี่นะครับเพราะว่ามันบ่แม่นวันศีลวันพระแล้วเพิ่นก็สิกลับไปประจำการ อยู่จุดที่เพิ่นโล่งนะครับ บ้านที่เพิ่น ถือ วันศีลวันพระจังซี่ บ่แม่นวันศีลวันพระแล้วเพิ่นก็สิ กลับไป เอาเชฟสุภาพเชฟเบ้าสุภาพ เพิ่นมาแก้เขาให้ พ่อลุงครับมาแก้เขาให้พ่อลุงมันอดีตผู้นำหมู่บ้านเฮานี่ละนั่นเชฟเบ้าสุภาพเพิ่นเอารถอีแตนเพิ่นมาแก้นี่อันนี้เพิ่นเกี่ยว มือขึ้นมือมือมือก้อนครับ มือก้อนเพิ่นเกี่ยว ยังมีน้ำอยู่ ปีนี้รถมาหลายอีหลีครับ รถมาจากทางภาคกลางหลายอีหลี ของ น้องฮักน้องไส้นั่นปีกายเพิ่นออกมาสองสองขั้นปีนี้เพิ่นออกมาสี่ขั้นครับ แต่ว่าอีกอยู่อีกบ้านหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้มาฮอดสิมาฮอดพี่บ่บุเพราะว่าคิวทางพุ่นก็ยาวก็เต็มคือกันครับ ก็สิเลือกเกี่ยวได้เฉพาะ เจ้าใดที่ เพิ่นบ่ถือนั่นล่ะบ่ถือวันศีลวันผ่านล่ะ เอาพี่น้องบ้านนี้ สิลาพี่ลาน้องเฮาแล้วสิเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำแล้ว พาพี่พาน้องออกมาตรวจเบื้องตรงให้ตรงหน้าเกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขา ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวเขา ของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา ทุกมือนี้ทุกมือนี้กะสีท่านสมัย บ่ใส่เวลาโดนคือสมัยแตะกี้ปานใด สมัยกี้สมัยแต่ก่อนกะสิเกี่ยวมือกะสิ ตีกะสินวดเอา แล้วก็ต่อมากะสิเป็นรถ ปั้นเขารถสีเขาเนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนรถเกี่ยวแล้วครับนี่สะดวกสบายใส่เวลาบ่โดน มือหนึงก็แล้วแล้วบ่พอมือก็แล้วแล้วของสามทิศก็รอเบิ่งรถเบิ่ง ถ้ามีรถถ้ามันบ่คำ ถ้ามีโอกาสมีเวลาสามทิศก็สิพาพี่พาน้องมาเกี่ยวเขาครับเอาสำหรับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เช้านี้มื้อนี้สามทิศก็สิลาพี่ลาน้องฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศสิพาพี่พาน้องไปหยังกัจังค่อยชมค่อยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ